แทบช็อกวันเดียวจงอางเข้าบ้าน2ตัวแผ่แม่เบี้ยพ่นพิษใส่ตาสุนัขบวมปูด สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะงูจงอางเข้าบ้านกลางดึกนะคะแผ่แม่เบี้ย พ่นพิษใส่ตาสุนัขบวมปูดนะคะเจ้าของบ้านเผยวันเดียวเข้ามา2ตัวเลยนะคะ เหตุการณ์ นี้นะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะที่บ้านเลขที่ 79/4 นะคะ บ้านตลุก หมู่ 4 ตำบลหนองกลางดงอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะคะเป็นบ้านของนางสาววราพรหนูกลัดอายุ 31 ปีนะคะเจ้าของร้าน นาวามาดนะคะแจ้งความช่วยเหลือไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัยของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลหนองช้าง อำเภอหนองช้างจังหวัดอุทัยธานีนะคะให้มาจับงูเห่า ลายข้าวตอกตัวใหญ่ซุกซ่อนอยู่ในห้องเก็บของของทางร้านนะคะ เจ้าหน้าที่จึง เข้าไปช่วยนะคะ ซึ่งตอนแรกนี่ทางครอบครัวนี้นะคะพยายามจะจับงูเองที่ซุกซ่อนอยู่ในห้องเก็บของนะคะแต่ด้วยงูเห่าตัวดังกล่าวมีลักษณะดุร้ายและก็แผ่แม่เบี้ยตลอดเวลานะคะและที่สำคัญได้พ่นพิษเข้าตาสุนัขจนบวมปูดก่อนจะเลื้อยเข้าไปซุกซ่อนอยู่ในห้องเก็บของนะคะ โดยหลังจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยของศูนย์บรรเทาสาธารณภัย เทศบาลตำบลหนองช้างมาถึงนะคะก็ไม่เห็นตัวงูนะคะก็ต้องรื้อข้าวของออกพบว่างูเห่าได้ซ่อนตัวอยู่หลังแผ่นไม้อัดนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงพยายามเอาไม้แหย่ให้ออกมาแต่กลับถูกงูเห่าตัวยาวประมาณ1 เมตรนะคะแผ่แม่เบี้ย ขู่ฟ่อๆอยู่นะคะเกือบประมาณ5 นาทีนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงใช้ห่วงคล้องคองูออกมาเป็นผลสำเร็จนะคะแล้วก็ จับใส่กระสอบปุ๋ยนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะโดยเจ้าของบ้านนะคะคุณวราพรนี่นะคะบอกว่าเมื่อช่วงเย็นของวันเดียวกันได้มีงูเห่าชนิดเดียวกันนี้เข้ามาบ้านรอบหนึ่งแล้วนะคะในจุดเดียวกันซึ่งตอนนี้ชาวบ้านมาช่วยกันจับนะคะตอนนั้นก็มีชาวบ้านมาช่วยกันจับนะคะแต่ ด้วยชาวบ้านไม่มีความชำนาญ ในการจับงูเหมือนหน่วยกู้ภัยนะคะด้วยเกรงว่างูเห่าจะเข้ามากัดคนในบ้าน ซึ่งมีเด็กเล็กอยู่ในบ้านด้วยจึงตัดสินใจใช้ ฉมวกแทงงูจนเสียชีวิตไปนะคะแล้วนำไปฝังจึงสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นงูตัวผู้ หรือตัวเมียที่อาจจะเคยมาซุกซ่อนอยู่ตรงจุดนี้อีกทั้งตัวหายไป พอตัวหนึ่งหายไปนะคะจึงทำให้อีกตัวหนึ่งมาตามหา ซึ่งน่าจะเป็นงู ผัวเมียกันก็ได้นะคะตัวหนึ่งหายตัวหนึ่งก็เลยมาตามนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นนะคะวันเดียวมา2ตัวเลยนะคะแน่นอนนะคะชาวบ้านนี่แห่ส่องทะเบียนบ้านนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะทะเบียนบ้าน 79/4 นะคะชาวบ้านเชื่อว่างูเข้าบ้านจะมาให้โชคนะคะแต่ถ้าเจองูเห่าแบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะ พ่นพิษใส่ตาสุนัขจนบวมเป่งเลยนะคะ นี่เลยนะคะ โชคดีที่ยังไม่ไปกัดใครเข้าหรือฉกใครเข้านะคะ ถ้าเจองูก็ต้องเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับนะคะ สวัสดีค่ะ